ท่านยังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างใน
อ๋อ
อยู่ข้างใน
ท่านยังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างใน
อ๋อ
อยู่ข้างใน ไม่ที่จอด ถ่ายทาง ไม่ที่จอด ถ่ายทางเดียวเลย
ถ่ายลง YouTube ด้วยเนี่ย
ไม่ต้องถ่ายเอาของผมเลยนะ
ตอนนี้
ทำ YouTube อยู่ใช่ปะ
เราอยู่ที่ร้านรถป๊อปนะครับ ที่วังน้อยนะครับ ก็อันนี้อยู่ช่างคิดนะครับ
มีมีเฟซ
วันนี้มารับรถสองคันครับ ก็จะเป็นคันเนี้ย นี่ เอ เอฟ ยี่สิบแปด
ล้อเดิมขายไปแล้ว
ตัวท็อปนะ เพราะว่า เนี่ยครับ ชุดซับมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ
ฮะ โอ้ยหลักร้อย
นี้ช่างกำลังเร่งประกอบให้เราอยู่นะครับ ช่างไม่ค่อยมีเวลานะ แต่เข้ามาหาได้ ช่างจะต้องโทรเข้ามาก่อนเพราะช่างชอบทอดแห เก่งครับนี่สุดยอดช่างของ
ทอดทอดแหครับสุดยอดครับอย่างอื่น
ล้อ
เก่งเก่งเรื่องรถป๊อปมาก ไวตรงไวสายนี่ได้หมดนะครับ
อ๋อนี่ไฟเดิมมีหมดอะกรอบเกิดมีหมด
อะไรรถป๊อปครับที่นี่มี ครบทุกตัวทุกรุ่น
พี่ไปลงมั่วนะมาหาผมนะ
ต้องถ่ายหน้ากากอะไรดูว่าไฟใหญ่ไฟเล็ก
ลองเข้ามาดูก่อน นะครับ เชียงกงวังน้อยนะ เชียงกงใหม่
มีสองอย่าง เออ เดี๋ยวดูให้ <laughs> ออกเรื่อยเลยแต่ ออกเรื่อยเลย เออ เออ ก็มึงไม่เอามีปัญหาอะไร
นี่กำลังใส่ คลิปล็อกคันสตาร์ทนะครับ มันเด้ง มันเด้ง ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ไม่ลงล็อกหรอหรือว่าไง
ต้องบีบก็หน่อยนึงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมัน
ก็ ครีมบีบ
อ้ามันอ้าติด
อันนี้เป็นซับม่วง ซับม่วง ซับฟ้า ซับม่วงนะ
ม่วงม่วง
ซับม่วง
แล้วลองโทรถามหา
ก็ช่างก็เก็บให้ บางส่วนแล้วก็คือขัดขัด เดี๋ยวจะไปลงน้ำยาก็น่าจะ ดีขึ้น
ไม่ได้ล้าง
นี่ไม่ได้ทำคลิป วิดีโอนานเลยครับเพราะว่า มัวแต่มายุ่งกับเรื่องรถป๊อปเนี่ยแหละก็เลยนึกขึ้นได้เออกำลังจะทำรถป๊อปซะเลยดีกว่า เพราะว่าเชียงกงเราก็ไม่ค่อยได้ไปแล้ว ช่วงนี้ต้องหยุดพักเรื่องเชียงกงก่อน
กดไม่ลงนะ
ลงแล้ว ไอ้เฟือง ไอ้นี่ปิงมัน กิฟล็อกมันไอ้นี่ออกมา มันไม่คืน ขี่ไปเอาก่อนวะล่ะข้างใน ในสุดอะ ลานจอดรถ
นี่แน่เขาจะสั่งชุดลายข้างมาแล้ว
เออก็ใส่ไปใหม่เลยชุดเลย
อันนี้ ท้องใหญ่ท้องเล็ก
ท็อกใหญ่
ใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่
เฮ้ยบางงานทำไมท้องเล็กอะลูกพี่
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ใหญ่แล้ว
เขาอีกพัน
มันเปลี่ยนมาเลย
บางอันก็เปลี่ยนมามั้ง
อย่างเงี้ยเปลี่ยนมาแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น
ถ้ายี่สิบเจ็ดก็ท็อกใหญ่นะ
ก็เนี่ยผมเปิดยี่แปดเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยเยี่ยท้องเล็ก
ท็อกเล็ก
รถใครนะ
เสียค่าท้องไปอีก
รถใครนะ
รถเขาต่อ โดนค่าท้อง
เออใช่ torque เล็กคันนั้น torque เล็ก ใช่ครับคันนี้ torque ใหญ่นะครับ torque ใหญ่ก็คือเนี่ยชุดคลัตช์อะมันจะใหญ่กว่า กว่าเดิม
ชุดชุดชุดนี้ครับชุด
ชุดอ่าชุดข้างในครับเดี๋ยว มีโอกาสจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดู ว่าเล็กยังไงใหญ่ยังไงครับเล่นแล้วก็สนุกดีเหมือนกัน เสียเงินทางนั้น
เสียงเสียงอยู่ไหนเสียง
นี่เป็นชุดหน้ากากนะครับ หน้ากากก็ ไว้น่าจะเป็นสีเหลืองนะตัวท็อปสตาร์ทเบื่อ
โอ้เบื่อเลย ไอ้ท่อตันเนี่ยเมื่อวานก็ใบหนึ่งตะลวงไปแล้วขี่เอาข้างในลูกเลยพี่นั่นน่ะขี่คันดำอะ
ยังไงใช้เผา ถ้าท่อตันที่ใช้เผาเหรอ
ผมไม่เผาแล้วพี่แทงเอาออกหน่อยๆ
แทงอะไรเงี้ย อ๋อ ไปดูข้างในก่อนไหม
ได้นะขี่คันดำเลย
ตรงไหนไม่รู้จัก
ขี่เข้าไปสุดเลย สุดกำแพงปุ๊บซ้ายมือรถกระบะผมจอดตรงนั้นจอดอยู่ข้างรถกระบะ
อุ้ยบ่อสวยสวย
แกล่ะ
นั่นแหละขี่คันดำนะ
เชี่ยบอกโคตรเหี้ยเลยนี่หว่า
ก็บอกแล้วก็บอกสุดยอด
แล้วปั้นไงได้
นู่นเอาตรงนู้นไปปะ
อะ
เออยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อันนี้ไหม
นะครับนี่แซด
เท่าไหร่ลอยกระโปรงมากเลย
เอ็กซ์อันนี้สามสี่นะครับ ถ้า แซด เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นสามสี่
เนี่ย
สามสี่ เพราะว่า
เนี่ยคันดำ
จะเป็นไฟเล็กครับวิธีการดูก็จะดูนะครับเนี่ยมันจะว้าวลงมาเนี่ยนะครับ นี่คือไฟเล็ก
เสร็จแล้วเอาไปขัดสีแล้วนะเนี่ย
รู้แล้ว
แต่แต่เบรกหน้ายังไม่ได้ใส่น้ำมันนะคันในต้องซื้อน้ำมันมาเมื่อเช้า
นะครับนี่ก็สามสี่ไฟขาวครับสามสี่ไฟ ไฟสี
เอามาถอดใส่น้ำมัน
เหลืองครับ
เออจ้ะ ฮัลโหลจ้า จ้า เหรอ
เยอะแยะไปหมด
เนี่ยเอามาดิ อันไหนเอามาสองร้อยห้าสิบเลย
เอ้าติดแล้วครับนี่อ่าสุดยอด นี่เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะครับก็กำลังจะส่งรถไว้ง่ายกำลังเร่งอยู่ ติดแล้วครับ เดี๋ยวฟรีสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้ำมันยังไม่ขึ้นอยู่ แป๊บนึง นิ่มมะเนี่ย นิ่มมะเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปดูรถก่อนบ้างหรือว่าไง
แปลรถกัน
ช่างอย่างนี้ จอดประมาณ กี่ปี <laughs> จริงๆรถเนี่ยมันก็เป็นคัน จากญี่ปุ่นจะจอดรอรอคิวเพื่อเพื่อที่จะ ขนมาที่ประเทศไทยนะ จอดน่าประมาณสัก ปีสองปีนะกว่าจะได้คิวนะ ใช้เวลานานพอสมควรแต่พอมาทำมาเซ็ตน้ำมงน้ำมันอะไรเนี้ยสตาร์ทไม่กี่ทีก็ติดแล้วครับ อย่างเงี้ยครับมีช่างนี่ฝีมือด้วย รถป๊อปผ่านมือมาประมาณ สองสามพันคันแล้วนะได้ไหมหรือเกิน
ประมาณนี้แหละพี่
สองสามพันคัน <laughs> อุ้ยนี่มีแกงไงไงไม่ต้องล้างครับผู้ไล่อย่างนี้เลย
ไอ้ผมล้างไปแล้ว
อ๋อ อันนี้มันเป็นเป็นสูตรนะเราไม่รู้ไม่เคยทำ
มันเป็นสูตรครับเป็นสูตร มันก็เหมือนกับปุ๋ยแหละ
ไล่เลยไง
ไล่เลย
ไล่ทำไม
ไอ้ ข้างบนมันจะฟื้นไหมเนี่ย
ไหน ข้างบนนี่นะนี่นะ
ข้างบน
คอคอ ด้านบน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
มันต้องเป็น
เนี่ยยังไม่ได้ลงแว็กนะเนี่ยเนี่ยขัดไว้เฉยเดี๋ยวแว็กทาก็เด่นแล้วเนี่ย
ของแล้วต่อก็สีนี้หมด
อืม
ส่วนใหญ่เป็นสีนี้หมดแต่แต่ที่มันอยู่ในเปลือกใช่ไหมมันเป็นสีม่วง
ใช่
สีม่วงเหมือนข้างล่าง เหมือนเหมือนเนื้อคนละเนื้อนะ แต่ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่ไม่ผมลงแว็กเสร็จขี่ไปดูข้างในก่อน
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยฝุ่น
สายพานยุ่ยหมดแล้ว
ปั๊มดีนี่หว่าขึ้นปี๊ดเลย บางอันมันไม่ขึ้นเลย
คาบูคาบูน่าจะ
ไม่ใช่ ล้างไปเลยเมื่อเช้าอันนึงมันตันอ่ะอันเล็กๆอ่ะเร่งไม่ได้สงสัยตันอยู่เนี่ย
รถไม่ออกรอดเลย ล้างจริงดิ
กัน นี่นี่
อืม
แรงเข้าไป
เอารถก่อนนะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถอีกคันก่อน
เบรกหน้าไม่มีนะ
สอนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่น้ำมัน
สอนได้ปะเนี่ย สอนไม่ได้ปะ ไป ไปครับเดี๋ยว ไปเอารถกันครับ
ขี่แล้วแค่โทรไว้ไหนเนี่ย
ฮะ
ขี่แล้วแค่โทรกันเลย
อืมในเนี้ยนะเออ ถึงแล้วครับเพื่อนๆนี่ อย่างสวยครับ ตัว อาร์ เอส Dio ครับ นี่ก็เป็น โช้ค ดิส นี่สภาพสวย นี่ชุดซับ ชุดซับตรงนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ซีดเหมือนคันนู้นนะครับ แล้วสตาร์ททีเดียวติดด้วยนะครับ
ไปครับ
ไปเลยแล้วครับ
ไปจอด
อ่ะเดี๋ยวไปจอดนู่นนะครับ เดี๋ยวไปจอดที่ร้านพี่เขาเลยนะครับเดี๋ยวนี้พอดีมาที่ ลานจอดรถพี่เขา
เรียกมันวิ่งลากเลย
มันต้องเปิด เขาน่าจะเปิดดูแล้วแหละ เฮ้ยเบรกหน้าไม่มี ได้ยางแบนแต่เลย
ว่า
ยางแบน
ผมเตะผมติดอ่ะ เงี้ยตรงนั้นเนี่ย
ไปนะ
อันนี้นะครับที่บอกว่าสภาพแห้งๆครับแล้วเป็นอย่างนี้ครับคือไม่ทำสีเลย
สตาร์ทมือลองดูยังใช้ได้ป่ะ
ไม่ได้แบตทิ้งไว้ไหนไม่เฉยเพราะว่าสตาร์ทเท้าเราไม่ไหวแล้ว
ให้คุยกับช่างอยู่ก่อน
ได้แล้ว
ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้วเร่งดีแล้ว
เฮ้ยสปริงแดงด้วยอ่ะ หรือว่ามันแดงอย่างงี้ ฮะ
แดงเนี้ย ไม่ไม่แดงหรอกมั้ง
หน้าไม่ติดละ
อะไรนะ
แต่หน้าไม่ติดอ่ะ
นี่ เปิดสวิตช์ฝั่งซ้าย เฮ้ยฝั่งขวาฝั่งขวา
ฮะ
สวิตช์อยู่ขวา
อ๋อมีเปิดปิดด้วยเหรอรุ่นเนี้ย
ใช่
อ่าได้ว่ะ
แต่แต่ผมสลับไปนี่ใหม่ดิ แกะเงี้ยเงี้ยนี่สลับใหม่หน่อย
ไหนดูหน่อย
สวิตช์สวิตช์ไฟเลี้ยว
อ่า
พลิกพลิกลงมาข้างล่างนี่ เปิดฝั่งซ้ายไม่ฝั่งขวาไง
อ่า
อ๋อสลับ
ใช่มันออกคู่ไง
ประกอบผิดไว้เหรอ
ยัดเข้าไปรีบหน่อยง้างออกมาใหม่สลับกลับพลิกห่างใหม่เห็นไหม
อ๋อ
น็อตยังใส่หมดเลยหาน็อตสวยมาให้
เอาง้าง เอาง้างเลย
ล้างอะไร
อ่าตัวนี้มี
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
มีสวิตช์เป็นเปิดปิดไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำด้วยนะ
งัดสวิตช์ออกเฉย
แตก
โอ้ไม่แตกหรอก เนี่ยหาอันที่สวยให้แล้วเนี่ย หมดแล้ว
อะไรน็อตเหรอ
น็อต มันมันเป็นสนิมไง
นี่ปั่นขึ้นเลย
เหี้ยสวยว่ะ
ตัดขึ้นไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่สีมัน
ตัดขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นโอ้โหขาวๆอย่างเงี้ยสบายแต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะฟื้นป่ะ ไอ้พวกนี้สบาย
ไอ้สีดำแล้วก็ฟื้นน่ะ สีดำอ่ะ
ได้มาสบายเลย
ได้
สวยว่ะ นี่คือสวยๆเลยนะ
อืม
เบาะจะต้องขาดแบบนี้เป็นเบาะเดิมนะครับนี่เป็นเบาะเดิม ต้อง ต้อง เรื่องของอายุรถนี่น่าจะอยู่ประมาณสามสิบปีนะตัวนี้นะ
น่าอยู่
สามสิบปี ถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ ก็ยี่สิบ ยี่สิบกว่า
ปีเก้าสี่
ปีเก้าสี่ก็คือใหม่ใหม่ขึ้นมาแล้วแต่พวกนี้จะเริ่มที่ปีอ่าประมาณเก้าศูนย์แปดเก้านะ
พี่เอาเอาน้ำมันใส่ข้างหน้าหน่อยนะ
มันเบรกอ่ะ
เบรกใช่เพราะว่าไม่ได้เติมซื้อมาเมื่อเช้าใส่ใส่แล้วก็ย้ำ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 ใช้ได้
ช่างก็รีบทำให้เราครับ
ยี่สิบเจ็ดอยู่ข้างในไหมนะยี่สิบเจ็ดอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
ใช่
ก็แดงมันทรายด้วยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ ตาใส่กาวมาให้อะ
อุ้ยใบพัดแต่งด้วย เดิมเว้ย เดิมปะวะ
นี่มาเป็นคันแล้วเหรอ
ไม่ได้มาพันจับใส่ไว้เฉย
เหรอ
กองเละเทะเดี๋ยวแตก พวกไปเหยียบแตก
ไอ้ท่อนี้ตันเหรอลูกพี่
นะ
ท่อนี้ตันไง
ก็ไฟ ไฟแดงตันอาการเดียวกัน
แล้วเนี่ย
จะมาให้
แล้วอันนู้นก็ตัน
ไม่ตันแล้ว
ไม่ตันแล้วไง
ไม่ตันแล้ว ออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หมูเลยป่ะ
มันพูดเลยมันแรงออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หนูหนูเข้าไปทำรัง
ใช่ ผมเป่าไปเป่ามาเร่งออกเร่งเครื่องไปพอดีจังหวะได้ออก
นั่นทีเดียวติดเลยครับ เสียงดีนะ เสียงดีเครื่องดีนะครับ
แต่ส่วนมากยี่สิบเจ็ดเจอส่วนมากผมเจอแม่งลูกพัง หนึ่งในร้อยอ่ะจะมีอยู่สิบคันอ่ะที่ไม่พังอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกสูบ
ใช่ลูกสูบพัง
ติด ติดมั่งทะลุมั่งติดมั่งส่วนใหญ่นะ
ส่วนมากเลยติด ลูกพัง มันเงียบมะเนี่ย ใส่กองเข้าไปเงียบกิ๊บเลย ไม่ใช่เงียบแบบไม่ติดนะ
เล่นมุกนะ
ไม่ได้
<laughs> เงียบแบบไม่ติดแน่นี่อันนี้คือคือเงียบแต่เครื่องติด
เครื่องติดไม่ใช่เงียบแบบไม่ติด
เอาเดี๋ยวให้ช่างประกอบ ครอบ ท้ายนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็ ลองเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง
แวดไหนช่างแวด
เสียงดีครับ
สุดเสียง
พังให้พังที่นี่อย่าไปพังที่เรา
พังให้พังที่นี่ไปเลยครับ
ใช่จะได้จะได้จบอยู่ที่นี่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินทำ
อ่า ไม่ ไม่ใช่ครับสวยเลยครับ
เหรอ
โอ้โห งอมจังอ่ะ
สวยสุดแล้วนะเนี่ย
ขึ้นอยู่
นี่แหละสวยสุดแล้ว เขาเพิ่งล้างเนี่ยเครื่องอ่ะอัดซับอยู่ทั้งสองวันเนี่ยทั้งสองคันอ่ะกว่าจะออกอ่ะ ไอประกอบอ่ะมันแป๊บเดียวอ่ะเนี่ยไอม่วง <laughs> กับไอน้ำเงินอ่ะ
ครับผมคลิปนี้ครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามชมใน อี พี สอง นะครับ กับการ ประกอบ เอ เอฟ ยี่สิบแปด นะครับ ให้ เป็นรถซิ่งนะครับ ก็มาดูครับว่าเราต้องทำยังไงกันต่อครับ สำหรับวันนี้ครับก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ